สวัสดีครับพี่พี่น้องทาง YouTube เนาะมื้อนี้ก็มีการอัปเดตพิณให้ฟังเนาะให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ผู้ใดต้องการนะครับพิณโปร่งไฟฟ้าไม้พยุงนะครับเนาะนะครับ ใส่ฟิตแม่นนะครับ แต่ยังบ่ได้เสร็จ 100% นะครับพรุ่งนี้ก็ จะเสร็จ 100% นะครับนี่ครับจอหลัง นะครับ ข้อไม้ชิงชันนะครับเนาะบาพยุงครับ หัวหน้าก็ถอดได้นะครับเนาะลูกบิดตันอย่างดีเหล็กขันข้อนะครับเนาะ อันนี้ยังบ่ลงแร็คนะครับให้เบิ่งคร่าวๆนะครับผู้ใดสนใจ จะได้พิณโปร่งไฟฟ้าไม้พยุงนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ อันนี้ยังบ่ทันได้อันนี้ทดสอบนะครับยังบ่ทันได้ทดสอบนะครับ แต่ว่าเสียงก็โอเคแน่นอนครับ สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับนะครับ หน้าเป็นพยุงนะครับ บอดี้พยุงนะครับ ใส่เหล็ก ขันข้อ3ตัวนะครับก็เรียกว่าน็อตขันคอนะครับ ย่างแน่นเนาะพี่น้อง ข้อย่างงามนะครับ สนใจก็ทักทายเลยนะครับเนาะติดต่อ 0836661751 นะครับเนาะอาจารย์ต้นมาลัยทองนะครับเนาะอันนี้เป็น งานนอกออเดอร์นะครับ แต่ว่าสีสันสวยงามเนาะสำหรับผู้ใดอยากได้ เก็บสะสมหรือว่าจะเล่นนะครับเนาะเสียงม่วนๆนะครับเนาะเป็นไม้พยุงนะครับมื้ออื่นสิรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ทาง YouTube นะครับนี่ครับเป็นลายไม้ นะครับ สีสวยงามเป็นพยุงลายไฟนะครับเนาะ ครับหลังกับลาย นะครับ ลายไฟนะพี่น้อง เมื่อได้ฟังเสียงแล้วว่าได้ชมความงามนะครับนี่แต่ว่าให้เบิ่งเป็นคร่าวๆเนาะครับผู้ใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของ มีตัวเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ยังไม่มีเจ้าของนะครับพี่น้อง ครับอันนี้ค่าได้ลงแรกค่าได้ลงอย่างเนาะครับแค่ อัปเดตได้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับผู้ใดต้องการโปร่งไฟฟ้าไม้พยุงทรงหยดน้ำนะครับเนาะสวยๆ อันนี้ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับเนาะสำหรับผู้ใด อยากเก็บสะสมหรือว่าอยากจะเล่นของงาน งามๆนะครับเนาะไม้พยุงสวยๆหายากนะครับ body ก็พยุงครับ body กับพยุง ปะนากับพยุงนะครับเนาะ ลายไฟนะครับ มือฟังเสียงมวลๆครับสามารถจับจองได้นะครับเนาะ ราคาก็อยู่ประมาณ 8,500 นะครับเนาะสามารถต่อรองราคาได้นะครับเนาะ อันนี้ไม้กับแพงนะครับพี่น้อง ใส่ฟิตแมนอย่างดี ติดต่อสอบถามได้นะครับเนาะ0836661751นะครับอาจารย์ต้นมาลัยทองนะครับเนาะ จับจองด่วนนะครับเนาะมีตัวเดียวสวยๆครับเดี๋ยวมื้อรอชมงามๆนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับ